กิจกรรมงั่มงั่มปาร์ตี้ เลือกไอเทมที่ใช่และรับรางวัลที่ชอบอีกเพียบ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกิจกรรมนี้ให้ดู ข้อมูล ระยะเวลา 18 ถึง 24 มกราวิธีใช้งาน 1 คุณสามารถเลือกของรางวัลที่ต้องการได้ 9 ชิ้น จาก 12 ชิ้น และเลือกสกินตามใจชอบอีก 1 ชิ้น โอ้โห เลือกเยอะมาก 2 ใช้ RP เพื่อเริ่มต้นค้นหาและได้รับของรางวัล 1 ชิ้นจาก 10 9บวก1ของรางวัลที่คุณได้เลือกก่อนหน้านี้ การค้นหาแต่ละครั้งจะเพิ่มการใช้ RP มากขึ้นก็ตามนี้ 3 คุณจะได้รับโบนัสเพิ่มเติมเมื่อคุณทำการค้นหา 3 6 และ 9 ครั้ง รางวัลโบนัสค้นหาครั้งที่ 3 ก็คือ1 orb ครั้งที่ 6 ก็1 orb เหมือนกัน ครั้งที่ 9 ก็จะเป็น 1 แคปซูล 4 คุณสามารถคลิกที่ Reset ได้ทุกเมื่อ เพื่อ Reset ตัวอีเวนต์ทั้งหมด หมายความว่าราคาในการค้นหาของรางวัลจะกลับมาที่ 100 RP และการค้นหาของรางวัลและโบนัสของรางวัลสามารถรับได้อีกครั้ง 5 การกด Reset 2 ครั้งแรกนั้นจะใช้ 0 RP เฮ้ย Reset ฟรี 2 ครั้ง อย่างนี้ก็กดค้นหาสัก 2-3 ครั้งแล้วก็กด Reset ดิ จะได้ใช้ RP ถูกลง การกด Reset ครั้งต่อๆไปจะใช้ 250 RP ทุกครั้งที่ค้นหาของรางวัลสำเร็จจะลดราคาการ Reset ลง 21 RP 6 หากคุณทำการค้นหาของรางวัลครบ 10 ครั้งแล้ว คุณสามารถกด Reset ได้โดยไม่เสีย RP เพื่อเริ่มรอบใหม่ โอ้10 ครั้งนี้หมดเยอะนะเนี่ย 7 สกิน Limited Legacy Mythical Prestige และสกินที่ไม่เปิดขายจะไม่รวมอยู่ในอีเวนต์นี้ 8 หากคุณครอบครองสกินที่มีอยู่ในอีเวนต์แล้ว คุณจะได้รับ 3-6 orb แทน 9 อีเวนต์นี้ไม่สามารถใช้ระบบการ refund ในเกมได้ อยากได้ต้องได้เลือกของรางวัลที่ชอบได้ถึง 10 อย่าง โอ้โห ตรงนี้เลือกได้ 9 ชิ้น แล้วก็เลือกแจ็คพอตอีก 1 9 ชิ้นเราก็ต้องไล่จากอันที่มันแพงที่สุดก่อนก็คือ New Skin Epic แล้วก็ 12 Orb Pack แล้วก็ Orb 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 กับสกิน เนี่ย อันนี้ผมว่าโอเคละ แล้วก็กดเลือกรางวัลที่นี่ก่อน ส่วนแจ็คพอตใครอยากได้อะไรก็เลือกเอา ผมเอาเป็น 7 orb แล้วกัน โอเค พอเราเลือกของรางวัลครบแล้ว เราก็กดตรงนี้ go ล็อกไอเทมที่เลือก ใช่ เล่นครั้งแรก 75 RP จากเดิม 100 RP โอเค กดเล่น go ได้ orb ครั้งต่อไปก็ 150 RP ไป ได้ orb อีกแล้วอะไรเนี่ย แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง 235 ปึ๊บ โอ้โห ได้ orb 3 ลูกติดเลยอะไรวะเนี่ย ก็ยังดีนะ ครั้งต่อไปใช้ 320 RP เดี๋ยวผมว่าผมจะกด reset ดีกว่า reset ฟรี 2 ครั้ง เพราะถ้าเรา reset ตรงนี้มันก็จะกลับมาเป็นราคาเดิม กดสุ่ม 3 ครั้งแล้วกด reset ทำแบบนี้ 3 รอบก็จะใช้ RP น้อยลง กด reset โปรดแลกของรางวัลจากแต้มเปิดสะสม อ๋อ นี่ไง ลืมบอกเลยว่ามันจะมี Milestone กดรับฟรีได้มา 1 orb โอเค จากนั้นก็กด reset go แล้วก็กลับมาเลือกรางวัลเหมือนเดิม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เอ้ย ลืมเลือกแจ็คพอต orb เหมือนเดิม go ใช่ ล็อกไอเทม เห็นปะมันก็จะกลับมาเป็น 75 เหมือนเดิม แล้วก็สุ่มอีก 3 ครั้ง แล้วก็กลับไป reset อีก ก็น่าจะใช้ RP ประมาณไม่เกิน 1,500 ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะ โอเค กดเล่น go ได้ orb อีกแล้ว ปึ๊บ ได้ orb อีก อื้อหือ orb รัวๆเลยวะ ก็ โอ้โห ได้ orb มากี่ลูกแล้วเนี่ย แล้วก็กดรับฟรีตรงโบนัสอีก แล้วก็กด reset แล้วก็เลือกของรางวัล ทำแบบนี้ โอเค go รอบสุดท้ายแล้วรอบนี้ เหมือนเดิม กดเล่น รอบนี้จะได้ orb หรือเปล่า เฮ้ย ได้ orb อีกแล้วอะ เล่น ได้ orb กันรัวๆ เฮ้ย นี่ไง ได้แพ็คมาคุ้มแล้ว แล้วก็กดรับฟรี ยินดีด้วย ถือว่าคุ้มมากเลยนะ กิจกรรมนี้ orb ลูกหนึ่งก็ 250 RP วิธีนี้ใช้ RP ไปทั้งหมด 1,380 RP orb 12 ลูกนี่มันราคา 3,000 RP นะ ถือว่าโคตรคุ้มเลยกิจกรรมนี้ โอเค สิ้นสุดการรีวิวกิจกรรมงั่มงั่มปาร์ตี้ ใครอยากได้ orb ในราคาถูกก็ลองมาเล่นกันดูได้ ส่วนระยะเวลาของกิจกรรมก็ถึงวันที่ 24 มกราคม
You will learn what beauty truly is. The moment before the shoot is painful.
<laughs> ยูมี่ตีกัน <laughs> เอาเว้ย <laughs> จะรอดหรือเปล่านะ เอ้ย ไม่รอด ตอนนี้ผมเอาโค้ดมาวิ่งเล่นเลยนะเนี่ย ตอนเกิดๆอ่ะโคตรน่ากลัว
Pulsion.
โอ้ย
Resist.
มา ดักดักดัก
Art is worth the pain.
รู้สวยจัด แล้วดาวโยมิเฉย โอ้ no โอเค รอดได้ไงวะ ไม่โดน ขอเติมเลือดแป๊บ
I wonder what they think when they see me.
ไม่เป็นไร โอ้ย ผมเอายาไว้ผิดช่องนี่หว่า ก็ว่าทำไมยาไม่ขึ้นเลย กดตั้งนานไม่ขึ้น ปกติเอาไว้เลข3 เกมนี้เรามีเคลนี่หว่า late game สบายแล้ว แต่ตอนนี้มัน 0-2 อะ เคล skin อะไรวะเนี่ย เท่จัด pentakill ใช่ไหม ใส่โคม่า ตอนแรกผมนึกว่าซิลเวอร์เคล
Smiles. They call me mad. All artists are mad.
โอ้โห หายไปเลย อุ้ยท่าสวยจัด <laughs>
Only to the audience
เหมือนกดแล้วกลายเป็น เป้านิ่ง
do I show my true face.
หาย โอ้โห นั่นไงว่าแล้ว <laughs> แม่งโคตรเซอร์ไพรส์อะไปดักอะไรตรงนั้นวะนะ
I shall choreograph this
เดี๋ยวไปกลาง อุ้ย อย่าเพิ่งเข้าไป รอก่อน
I was made to put on a killer show.
เอ้ย ได้อยู่นะ เกียร์หน้ามีอันตีนี่ รอแป๊บหนึ่ง อันตี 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 โอ้โห
I will not
เริ่มเข้าสู่กลางเกมแล้ว โกดเริ่มมีประโยชน์แล้ว โห
It's very simple. When I shoot, they dance.
มันวอร์ด เอ้า แย่แล้วดิอย่างงี้ เฮ้ย มองไม่เห็น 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 เฮ้ย อ้อ ข้ามมาดิเกียร์น่ะ เอามัน
Beauty is
นั่นแหละ เอา อย่าไปไฟท์กันในป่าดิ เกียร์หน้ามันได้เปรียบ
piece of my soul. Each shot
ยังไปไม่ ถึงเลย
is a piece of me.
โอ้โห ใจเย็นๆ เอาได้เฉย ไปดิ
Prepare for your finale.
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
This is my love.
<laughs> ช่วยผมด้วย โอ้ย มาเยอะเกิน ตกใจหมดกำลังกลางตีแม่งโดดมาตรงเนี้ย ระวังระวัง โอเค รู้เรื่อง
I cannot be good. I must be perfection.
<laughs> จินเปิดโกด โอ้โห หายไปเลย
The final scene begins.
เข้าไปทำไม ลืมดูเลยว่ากีน่ามันเกิด เชลฟี อ้าวตีวืดอย่างงี้ เอาเด้ ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยมันเอามังกรอยู่ โหล
This is my calling.
วิ่งใส่ วิ่งใส่ เพนต้าไป
I can't live without the euphoria.
โอ้ย ไม่ตายวะ <laughs> จินโกดโคตรโหดเลย
I couldn't miss your performance.
วิ่งไวชิบหาย <laughs> ทำไมมันวิ่งไวจังวะ จีจี เอามังกรกันเถอะ
Pure. My work is pure.
มาเลย
Three.
ตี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  ตีจิตมานะ
ตีตี
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เฮ้ยแจ็คมาด้วย พี่ทีแจ็ค
Each one is a
มันต้องสมัยก่อนเอ้ยตายอยู่ดี
อ๋อ รักแฟด
อ่าเจ็บ
ไอรีตายแล้ว โอ้โหแครี่
มาแล้วขับเอกขับเอก
แครี่ของจริง
ขับเอกขับเอกดูดูดูลูกกระสุนดูลูกกระสุนดูลูก
โอ้
เฮ้ย
กระสุน
มันชี้อย่างนั้นน่ะ
What the
What the fuck ตายหมดเลย
มันต้า